โอ้โห
โอ้ยมันล้นไปแล้ว
กลับมาถึงบ้านเหนื่อยๆพี่เพชร
เนาะ
จัด
หายเหนื่อย
เอาเอา
สิ่งนี้ให้เลย
เลยเนาะ
เอาตักออกหน่อย
นี่ค่ะสิ่งที่เพชรจัด
ให้ตักออกหน่อย มา
เรามาดูเนี่ย
พี่เพชรอ้ายจัด โอ้ยหิวข้าวทับทิมมาค่ะ FC
ปลา เหมือนบุฟเฟ่ต์เลยเนี่ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นไลฟ์ก่อนอย่าเหยียบค่อย
จัดหน้าตาสวยเลยดิ
ไปพี่นก
นี่อันนี้ โอ้โห จัดหน้าตาแบบสวยแบบน่าทานไหม
น่าหอมด้วย
อืม
ฟ้านหายเหนื่อยเลยเนาะเบียร์
อืม
พี่นัท
น้ำซุป
ทำไมมีสามีน่ารักขนาดนี้
อ๋อเมียค่ะเมีย
สุดยอด
ฮะ
เมียหนู
อ๋อ
อ๋อเมียบอก
เมียจ้ะเมีย
อ้ายอ้าย
อือหือ
หนูเริ่มสิสิอืมบ่คอยมั่นใจเป็นไหนแม่อ้าย
โอ้ มีที่นั่งพร้อม
อันนี้มันคืออีหยังคืออ้าย
แมน ที่นั่ง
มีที่นั่ง แจกแจกที่นั่ง
ที่นั่ง
ฮะ
อืมเอาเลยไปมุมหน่อยนะเด้อ
อีหยัง อ้ายเช็คบ่
เช็คอยู่ว่ารั่วตรงไหน
อืม
มองนี่แหละเตรียมเตรียมเลยมองนี่เอ้า
อืม
อือหือ
อ๋อให้ไอเบียร์นะ
อืม
โอ้โหบอก
อ๋อนี่นี่อีกรูนึงบ่
วางเลยอันนี้ลงมาเลยเข่าหมอด้วยเจ้า
อ๋อนะ
อืม
ตัวใครตัวมันเลยเด้อ
ตัวใครตัวมันเด้อ
กินอยู่แล้ว
พี่พี่เดี๋ยวหนูหนูว่านะ เราเราไปติดโกกิไว้ตรงระเบียงก่อน
ไอ้ถ้าพี่ใหญ่มีไหม บอบอมันเปียก
ปลอดภัยที่สุด
โอ้ยสองรอบแล้วเด้อมันคงหมั่นไส้พวก
อืม
เราเราต้องถอยออกมาอีกเพราะ
เจ้าหลายแหละ
อืม
มันตรงนั้นมันจะแคบไป
อืม เออมุมนี่
อืม
ไอ้ายมันอยู่ตรงนั้น
อ้ายอ้ายบ่ต้องใส่เกลือ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่มุมนี่อืม
เพราะฉะนั้นอ้ายก็บ่ต้องใส่เกลือน้ำซุปนะ
อืม
เราย้ายย้ายกันแล้วนะครับ
มันตกเอาเทสิ
ขึ้นไปบนระเบียงบนระเบียงฝนตกจ้ามันเปียก
เออ เปียก เปียกพ้นตกมือนะครับ
เนี่ยค่ะฝนตก
วันนี้มีอะไรบ้าง หัวปลา
ถ้าหนูจะไลฟ์สด
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเสียงเพลงเพราะๆค่ะ
อืมขอบคุณมากครับ
มาถึงบ้านก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ
เอาพี่โจ้ปิดฝา
เนี่ย
นี่
มานี่
พี่เพชรที่น่ารักนะคะ
เหมือนเหมือนเราอยู่อันนั้นเลยไหมพี่
เป็นอย่าง
อยู่อะไรนะเอ็มเคได้ไหม
โรงแรม
นี่นะ
โรงแรมหรือ MK เนาะ
อืม
มาตรงนี้แหละ
นี่นะ
เพราะ
ป้าจัด
ดู
ว่าตรงนี้
งดงามมากค่ะ
ชุดผัก
หน้าบ้าน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะดู ดูทุกผักไม่ได้ดูพ็อปเขากันซะก่อน
อืม โอ้โห มีพ็อปด้วย โอ้โหสุดยอด
เออพี่นกจ๋าเอาให้ไปไหนมันเนี่ยอย่าเพิ่งไปสิ
เดี๋ยวพี่นัทพี่นัทหิวเหรอคะ
อืม
ฮะ
พี่นัทหิวเหรอ
ไม่หิวครับมันอยู่หลังรถเบียร์
อืม อืม
เตรียมพร้อมก่อนชาวบ้านเลย
เอาให้หน่อย
เอาอะไรอ่ะ
มันฝรั่งอยู่หลังรถจะเอามาใส่หม้อซุป
มันฝรั่ง โอเค เดี๋ยวเอามาให้เด้อ
ต้องต้องใส่หัวไป
อ๋อ พี่นัทจะมาทำซุป
ใช่
อืมอ๋อ มันฝรั่ง
เขาห้วยเกลือ
ใช่
นี่กินกินข้าวโรยเกลือไหมกินไหม
โม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งกับค่อยค่อยจะไลฟ์สด
อ๋อโอเค
ขอค่อยทำมาหากินบ้างเถอะ
โอเค นี่
จ้า
มาลงมา
น้ำมันมันฝรั่ง
พี่น้องฟังไป
เห็นไหมนก โอเค
สามเพลง
โอเค อืมหมักลำไย
ทุกไปเพลง
อื
ต้อนรับเข้าสู่ช่องสลีนะ
นี่ ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้บ่ไหลลงมาเนาะ
ขายสลงยิ้มเลย
ฮะ
บ่บ่ลงบ่ไหลมาเนาะ
เมื่อไหร่ยืดยืดทางหน้าบ้านประตูอยู่นี่
โอเค
รับรองปลอดภัยแล้วห้อง
ว้าวว้าว
บอค่อยบ่ได้ให้เอาเตาเอาลำไย
ไม่เอามาอยู่นี่ไงลงไงก็เอาลงมาด้วย
อืม
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
ว้าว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 สุดยอด
บอต้องปวดเยี่ยวอีกแล้วนะลูกเนอะ
ไม่ปวดไม่ปวด เพราะว่าเพื่อนจัดการตัวเองแล้ว
ว้าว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 สุดยอดสุดยอดเลย
ใช่ค่ะ น้องโกกิเพิ่มน้ำซุป
เขากวนสไม่พอ
เขาก็อ๋อ
ใช่อืม
พี่นะ น้องอุตส่าห์หวังดีกลัวน้ำซุปเราไม่พอ
เบียร์มา
อืม
เดี๋ยวมันจะแห้ง
ทำตกไม่ว่าอะไรสด
เดี๋ยวน้ำซุปเราจะแห้ง
นี่พี่หันมาทางโน้นหนูเห็นไหม
หืมมันอะไรบอก
อืมนั่นละ
นี่มันไม่อ่านนะ
เออนี่
เนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
พี่นกจ๋าหามีดแน่ในครัวอันนึง
เรียกมานะต้องนั่งมุมไหนเนาะแบบนี้
เลือกเอา
เอาไปเอามุมก็ได้ครับนี่นี่นี่
ปลอดภัยมุมไหน
นี่เอามุมนี่เด้อ
กินเสร็จแล้วปิดฝาเด้อ
อืม
ฮะ
ว้าวว้าวว้าว
เอาลมมากลาง FC บอก
ว้าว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 สุดยอด อ
มามุมนี้
ร่อย
อ
ยังไม่ได้กินเลย
ร่อย
ไม่พี่ตื่นเต้นไงเห็นเห็นอาหารอร่อยอร่อยไงอร่อย
อร่อย
นี่เลย
อันนี้นม แม่พี่นก
อืม
ปุ๊บ
โอ้โห
อ่ะนี่ด้วย
อร่อย
แจกโอ้โหถ้วยกับแบบ
อืม
อืม
เบียร์รู้ไหมพี่
ให้ ให้
ให้
ให้ให้ทำไม
ไม่มีอะไรพี่
ให้ทำไม
ให้ทำไม
ให้ก็เอาสิ
อืม
บ่เอา
โอ้ FC บอกว่าเป็น
อันนี้
อืม
คนที่ไม่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งแต่มาชอบฟังเพลงเบียร์ร้องสดเพราะมาก
อ๋อ โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
มีสิทธิ์ไหมเพลงนี้มีสิทธิ์ไหมครับ
เพราะอะไรถึงร้อง
คนละพ่อเหรอ
ผ่านผ่าน
เพราะเพราะเราเล่นซื่อ
ขอบคุณมากครับโอเค นี่ ว้าวว้าวทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะครับนี่เลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
สุดยอดสุดยอด
มาพี่หนูนะเจ้ามุมนี้